เหม็นอยู่บ้านฟ้า
หมู
บ้านฟ้าไม่ล็อกไม่มีล็อก
มีรูนะ มีรูน
ดูแลรูนม่วงสวยเรียบร้อยตอนนี้น่าเจอของจริงแล้วปะเนี่ย
เจอใครปะ
อยู่ใส่ไฟ
อยู่กับใครอ่ะมันอยู่กับใครอ่ะผีอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
บ่เห็นตัวเลยเนี่ย
เอ้ยอยู่กับกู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 ตรงรถเหลืองอ่ะ
พี่เอกลงไปทำไมข้างล่างตั้งนานเนี่ยถามจริง
เปิดกอง
อยู่ตรงอยู่สายกลางมารถเหลือง อ้าวมันงง
พี่เอกคิดว่าผมไม่เคยใช้ perk ปั๊มแต้มเลยวะ
ไปแล้วนะย่อไปแล้วย่อไปแล้ว
ทำไงถึงจะได้แค่บล็อกเหรอ
ไปบ้านฟ้าแล้วไปบ้านฟ้าแล้วไปบ้านฟ้าแล้ว
พี่เอกไม่ลุกอะฮัลโหล
เดี๋ยวหารูนให้เดี๋ยวหารูนให้เดี๋ยวหารูนให้
กูลุกแล้ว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 
เชี่ยทางนี้ตกใจเลย
กูฉีกกูฉีก ไหลเฟิร์นเฟิร์นลากเล่นบ้านฟ้าไปเลยก็ได้นะ
ได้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  ไอ้ตรงนี้โคตรดีเลยเลยนะ
<laughs>
มันกดพุ่งเสร็จปุ๊บแล้วมันมีเสียงแง่แต่ตัวมันยังไม่พุ่งอ่ะ เออ
หึ
ไม่รู้ไปไหนนะเว้ยไม่ได้ไล่กูนะเว้ย
มันย่อแล้วปะเนี่ย
น่าจะย่อแล้วไม่เป็นไรอะมันไกลมันโล่งอยู่อะตรงเนี้ยน่าจะวิ่งทัน
จะดูฝั่งซ้ายให้
เจอกูนะรถเหลืองรถตัก
ใช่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 กำลังอยู่หลังแบงค์อะ
เข้าบ้าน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 แล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
มันเบอร์อะไรวะ เอ้า <laughs> มาแล้วพี่เอก
กูฉีกกูฉีก
ไปปั่นไฟดิ
เดี๋ยวผีก็มาหรอก อุ้ย
พี่เปิดกล่องอีกแล้ว
เอาก็เปิดไปดีได้แต้ม ได้กล่องน้ำตาล
เอามาให้ผมเลยผมไปบล็อกแล้วก็ได้สแต็ก
ไม่กล่องปั่นได้กล่องปั่น
อ๋อ
ทำเงานี้ไปเดี๋ยวกูเอากล่องปั่น
ไปเล่นไหนอะ
มันยังไม่เจ็บเลย
อยู่เล่นซ้ายบน
อ๋อ ก็คือต้องบล็อกคนเจ็บเหรอ
ถอนเสามาได้เท่าไหร่นะ
ใช่ระวังคนเจ็บ
ไม่เคยใช้ปั๊มเปิดปั๊มแต้มเลย
น้องสาวได้ 500
500
<laughs> ไอ้เหี้ยกูสงสารเลยไอ้สัตว์
ไม่น่าจะเจอคิลเลอร์เล่นเป็นนะ พอวัดจากเริ่มเล่นเหมือนกัน นี่เครื่องนี้เครื่องนี้
ทำไมตรงเนินตรง นู้นมันเหมือนมีคนแกะโทเทมเลยวะ
ออกเกมแล้วไอ้เหี้ยกู
เครื่องนี้
โอ้โ
อีกแล้วเหรอ
ขอโทษ
หทุกตาเล
กูขอโทษ
ย
กูขอโทษไอ้เหี้ยกูขอโทษ
ไอ้เหี้ย
กูขอโทษ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
น่าจะเจอผีแบบนี้อีกนานแค่ไหนวะ
กูขอโทษไอ้เหี้ย
เราก็ไม่ได้รอดสีสักทีนี่
ไอ้เหี้ย
แรงเราก็ MMR ไม่ขึ้นวะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยแรงไม่ขึ้นเลยเนี่ย
กูขึ้นขีดนึง
อยู่หน้าสุด
กูขึ้นขีด
แม่งเอ้ย หลุด
กู
เออยัง
แป๊บนึงพี่
ขอโทษ
ดีที่ส่งไอ้เบนซ์ขึ้นไปแล้ว กระท่อมโลหิต เกิดขวาล่าง ไม่มีรู
เกิดหลังบ้านฟ้าเลย
ไม่มีหลุม แท็บปะเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อไอเลเตอร์เฟสพี่
ไอ้หยอยไอ้หยอย อยู่กลางแมปอยู่กลางแมป
เรียบร้อย คือโดนตีแล้วอ่อนๆไปเลยเฟสความรู้สึกช้าเกินโมจิ
ไม่ได้กดพูดไง เฮ้ยต้องพับบ้านฟ้าวะพี่ไม่งั้นแตก
เหรอ เอาไปเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เสียไปเถอะ
ตัวนี้ยัดไอ้บ้านฟ้าเป็นในนี่ห้องวี
เอ้ยเฮ้ยอะไร อ่ะฮะ เหมือนทรงเล่นเป็นเลยนะหรือเปล่าวะ
ปั่นบ้านไหม
ไม่มีกั้นไม่มีกั้นไม่มีกั้น
ยัดอย่างเดียวเลยพี่
ไล่ใคร
และผมสายล่าง
มาฮิวเบน หัวหมู น้ำปั่นมาก่อน
ล้มว่ะ หรือว่ามันกั้นหน้าต่างอยู่แม่งเอ้ย
เขาไม่ยกเลื่อยเลยอะพี่เขาค้อนอย่างเดียวเลย
จะบอกนะว่าห้องวีอ่ะ
มีกั้นหน้าต่างด้วยเหรอ
ไม่ลืมไหมว่ากระโดดครบ3รอบแล้ววนกลับมาเรื่อยๆไม่หาย
ซ้ายบนมีโทเทมขาวอันหนึ่ง เป็นเม้นเหรอ
รออะไร ครั
โอ้โ
บ
เฮีย
หไปแล้วว่าหนึ่งคน
ยังต้องทำอะไรให้มันตื่นเต้นก่อน
ถ้ามันเฝ้าคือการันตีตายแน่ๆคนหนึ่งอ่ะ
อยู่บนเนินรอลงไปคู่โอ้โ
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ห ปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นเลยปั่นเลยปั่นให้มันเห็นปั่นปั่นไปเลยปั่นไปเลย ปั่นเครื่องที่มันเห็นอ่ะ
อะไรเฝ้าเหรอยืนข้างหน้าเลยเหรอ
ใช่
ยืนบนเนินอ่ะ
ยืนอยู่บนเนินอินซีเดียสเหรอพี่เฟิร์น
ไม่นะได้ยินเสียงหัวใจ
ไม่
แต่ว่าต้องเป็นต้องถ้าเกิดเทรดต้องเป็นแบงก์อ่ะแต่ว่ามันจะขึ้นมายังไงอ่ะเฮียมันขึ้นมาไม่ได้ดิ
เออ เขาตู้คู่ไงถ้าช่วยแล้วอ่ะ
อืมเขาตู้ เอ้ยไม่ได้ยินเสียงแล้ว
แบงค์วิ เอ็มจีดีวางอยู่ยืนอยู่
ไม่
แบงค์อ้อมมาทางนั้นแหละอ้อมมาทางนั้นแหละอ้อมมาทางนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะแกล้งวิ่งไปฝั่งนี้ให้มันจับภาพมาฝั่งนี้
ได้ยินเสียงอยู่นะ หาพี่เอกเหรอ
มันยืนรอทางลงอ่ะ
ไปก่อนเลย
เอาไงดี
ตายยาก
แบงค์ไม่มีสปรินต์อะลงไปนี่คือแตกไม่ทันดึงแน่นอนอะ
หน้าต่างไง เข้าทางข้างหน้า
เอ้ยมันไม่เลื่อยเหรอทันปะ
มันตี
ทัน
หน้าล้มสองว่ะเบนซ์ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เรื่อยเรื่อยเออล้มสองวะ
แย่แล้วไอ้สัส
เรียบร้อย
โคตรแย่เลยว่ะ
ผมน่าตายละ แต่เขาอาจจะคิดว่าผมมีแทง
ลึกคานขึ้นมาคานขึ้นมาคานขึ้นมา
ไม้เล็กเล่นไปแล้วด้วย
แบงค์ไอ้เบนซ์เนียนไหมเบนซ์
มันไม่อุ้มว่ะ
มันไอ้เฟิร์นคางมา
น่าจะคิดว่ามีแทงแหละ มันมีไม้อยู่ข้างล่างวะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าบ้านเล็กปะ
ไม่มีนะ safe zone
ทืบ
ไม่มีไม่มี
ที่พี่เฟิล
เครื่อง
ไม่มี
เอาไปไม่มี
รอบผม
ครบไอ้เฟิร์นครบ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 
มันเฝ้าเฟิร์นอยู่ฮิวไม่ได้หรอก
ใช่ไม่มึงวิ่งลงไปได้ปะ
80 แล้วเดี๋ยว
มึง มันจะตามมึงมันจะตามมึง
ให้มันเห็นเออให้มันเห็นข้างหน้า แล้วก็โดดหน่อยต่างเอาเลยพี่เดี๋ยวเพิ่งพี่
มึงต้องวิ่งลงไปเหมือนเทศเลยอะเบนซ์ได้ปะ
สวยออกมาออกมา ทันปะน่ะ
สวย
ไปปั่นได้นะกูมีอะดรีนาลีนอ่ะ
ใช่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 รอ
เออ
กูปั่นเครื่อง
เฝ้าอยู่
เครื่องเดินใช่ปะ
กูปั่นเครื่องตรงเนินอ่ะเบนซ์มึงรอจังหวะวิ่งลงนะกูว่ากูเดี๋ยวมันมา ไอ้เฟิร์นมึงมาอ้อมมาปั่นอะมึง
ไม่ได้แต่
มีแต่ยากอ่ะ
มันก็ต้องมีคนมันก็ต้องมีคนต้องมีคนตายอยู่ดีไหม
เออไม่เป็นไรกันไว้อย่างน้อยก็มีอดีคือสามารถวิ่งลุกขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งอ่ะ
เท่าไหร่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 
เบนซ์มึงไม่ต้องมาช่วยกูดิ
เท่าไหร่ละ
มึงต้องให้เฟิร์นมึงต้องมาเนียนไว้แล้วให้เฟิร์นเห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
แล้วให้เฟิร์นมาปั่นกับกู เก็บ sprint ไว้ sprint นี่ยัง
มาแล้วมาแล้ว
ลงเบนซ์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 ลงเลยลงเลยลงเลยเฟิร์นปั่น
กูลงนะ
น่าจะทันนะอดีอ่ะเบสโดนตีทีนึง ทันแล้ววะ
แบงค์อย่าโดนนะ
อย่าเพิ่งติดดิพี่
ไม่ได้
ติดเลยติดเลยติดเลยติดแบงค์ตายแล้วเอาไอ้นี่ขึ้นมา
เอ้า
มันไม่กล้าอุ้มหรอมั้ง
เออ
เออไม่กล้าอุ้ม
แบงค์ขาขึ้นมา
ไหนซื้อไหนซื้อ
อุ้มวะ
อุ้มไหวอ่ะ
เรียบร้อย sorry นะเฟิงหมิน
ประตูอยู่ไหนบ้างอ่ะ
เนี่ยประตูอยู่สายกลาง
เปิดไม่ทันหรอมั้งน่ะ
สายกลางไม่น่าเปิดทันก็บนขวาบนเบนซ์ไปขวาบนเลยเดี๋ยวกูดูให้เบนซ์มานี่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 เปิดสายกลางได้เปิดสายกลางเฟิร์นเปิดสายกลางดิ
ไม่มันอยู่กลาง map
ใช่มึงเปิดสายกลางดิ
สายกลางไม่ได้ไม่ได้
มาเปิดขวาบนได้พี่เอกมาหาผม
อย่างงั้นกูไปขวาบน
เปิดขวาบนต้องเปิดขวาบน เออ
เป็นพับ safe ไปเลยนะ
มันจะบัตรลัดตีผมวะ
พี่เอกพี่เอกไปบอกไอ้นี่ได้ปะ
ไม่ได้
ทิ้งพยาบาล บาล
กูอยู่ให้
พี่ไปรอบล็อกไง จังหวะที่มันจะตีอ่ะ
หมดทางพยาบาลหมด
หมดแล้วเหรอ
ซ้ายกลางเปิดยัง
สายกลางไอเฟิลนะเปิดยัง
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่ต้องเปิดซ้ายกลางขวาบนกูไปไม่ได้อะ
ขวาบน กูวิ่ง
มันยืนมองกูอะ
เปิดรอท้ายกลางพี่เอกรอบล็อกนะจังหวะที่มันเอาบัตรลัดตีอ่ะเราเปิดท้ายกลาง
ไปเปิด
เอ้ยหรือให้ผมบล็อกผมมีอะไรยาก
มึงต้องบล็อกไม่ใช่กู
โอเค
ด่วนด่วนต้องรีบเปิดมันไม่ไล่มันไม่ไล่เปิดได้เปิดได้มีสปินรอสปินมาอยู่
เปิดเลยท้ายกลาง รอบล็อกอยู่รอบล็อกอยู่
แย่ละเฟิร์น
โอ้โหเฮีย
ต้องรอมันแขวนก่อนนะเผื่อมีกั้นประตู
ไปสองในเกมนี้
เดวิดจ๋า โหนึกว่าจะลงห้องวีมันมีอาจินะ เกือบหลุด
เสียสอง ไปสองนะครับเกมนี้
ใช้แต้มให้หมดเลยนะกับตัวที่เสียไปแล้วอะที่เล่นเกมเนี้ยใช้แต้มกับตัวเดิมไปเลย
อะไรเนี่ยมาแรงเทา ไปสอง
เรียบร้อย
คนจีน
ตรงนี้ให้ผมเปิดดีกว่าเมื่อกี้